วแก้วปกติ แม่ฮันนี่ก็บ่บอกจักเทียแกละมาต้องลูกปิงปองก็จนเก่าเบิดแล้วปะกรามาแตบแตบปะกรามาไตจักที่ไปทางใด อรมตาสุปราปตอยก้อยมกรามาตูกูมาตาปะเมนีตูพี่บาผ้าหมูมหาปู่เดียนใจอยู่ก่อไผ่ป่ายางเพียงเจิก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 แต่แนวแต่แนวแต่ อ้าวสามตัวตรงๆฮะ
สามตัวปูสามตัว ขอเลขแน่
นี่เด้
โอ้ สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้า
เออ
สี่เจ็ดห้า
เออ
สองตัวสี่เจ็ด
เออ
เจ็ดหก เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
โอ้เลขวันนี้มาเจ็ดตัวนี่
บ่ถึงแต่เสาหัวก็ผู้บ่ซื้อ
ฮะ
ฮะ
หาว่าจังได
เทียงจึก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 แต่แนวแต่แนว
ว่า
เพ่งเอ้า
โอ้